สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม SKY NAMPAN นะครับ ก็ รอบนี้อยู่กับเกม Assetto Corsa Competizione นะครับ แล้วก็อยู่กับที่เซิร์ฟ BKK Thailand นะครับ
30 seconds.
30 second โอเค ขอบคุณที่บอกครับ เอ๊ะ ก็เป็นเกมรถแนว GT นะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆยอมรับจากสารภาพบาปเลย อัดคลิปนี้ไปแล้วรอบนึง แล้วก็คลิปใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยอัดใหม่ HPR ทั้งหมดคืออะไร ตอนนี้เหมือนเราจะเจอตี้นักแข่งนะครับ ซึ่งก็เลยทำคลิปดีกว่า ซึ่งเกมนี้ผมก็เพิ่งจะมาเล่นได้ใหม่ๆ กับปาร์ตี้ผมนะครับ
Going 55.
ก็กำลังหัดกันอยู่นะครับ พอดีเบื่อกัน F1 กันแล้ว โห เราได้ออกที่4นะทุกคน ทำไมมันตัดอะ
มันตัดอะถูกแล้ว
อ๋อ
มันล็อกไป มาเราวิ่งไงนั่น
ทิปเลนเลยพี่ตอนเนี้ยแต่คือคันอื่นเขาเร็วกว่าผมอะดูดิ
เองออกช้า
อ๋อ ไปแล้ว
Green light, give it all you got.
ดูตูดนะครับทุกคนจังหวะนี้ พี่ย้ำอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับมิง
โอเค เอาละครับจังหวะนี้ทุกคน
ข้างหลังแรงจัดทำไมเป็นแต่รถแรงๆวะ
ผมว่ารถพี่น่าจะไม่แรงเองมากกว่าเปล่า โอ้ แทบจอดเลยอะ เฮ้ย ไอ้ไปสิลูกพ่อไป
อันนี้ขับรถหรือขับอะไร
Car on the left.
ควาย
Clear on the left.
ไป ไอ้ทุย ไอ้ทุยลูกพ่อ ข้างหลังมันเขาอึดอัดเขาอยากจะแซงผมมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะหลบรูไหนแล้วเหมือนกันอะแล้วก็สปิริตนักแข่งครับ ต้องไม่หลบให้คู่ต่อสู้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกไวไป
สวยเข้างั้นแหละ เองคันไหนนี่
คันสีน้ำเงินขาว
Car on the right.
กูก็พูดไปทั่วเลย
ขาวฟ้า
อ๋อคันหน้าพี่เออเข้านั่นแหละต้องไล่นั่นแหละ
โอ้
Clear on the right.
โห
พี่ไปเก็บชั่วโมงบินกับอาจารย์ยูมา
อ๋อโอเค คันโยมีเหรอ
นะ
เอ้ย โหพี่ข้างหน้ามันขี่โคตรเป๊ะอ่ะ
เออ ไปจริงแต่รถกูเนี่ยยังขับเลย เนี่ยมันเอาไม่ถึงจริงๆอ่ะ โอ้โหไปไหนอ่ะ
โอ้ยเอาไม่อยู่กับชนตูดเขาอ่ะพี่ มองไม่เห็นจุดเบรกอ่ะไม่เห็นลายอ่ะ
ข้างหลังก็มาแรง SPR เขาแรงหมดเลย
ใช่เลยพี่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเบรก ก็เกมแล้วมันเป็นแนวรถ GT นะคนก็พูดไปแล้วมันเป็นรถเรียกไงดีวะ ก็เป็นรถที่เราเห็นในท้องถนนนะครับทุกคนรถตลาดแต่ว่าเขาเหมือนมันเป็นรถสูตรอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือน World Superbike อะถ้าพูดตามภาษาช่องมอเตอร์ไซค์อย่างเรา ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังมานัวเขานะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเล่นยังไงนี่ ซึ่งตอนนี้เราก็เล่นรถ Aston Martin นะครับทุกคน Vantage ผมชอบเพราะว่าหน้าจอมันล้ำมากนะครับทุกคนมันให้ feeling F1 ดิ
อุ้ยโอ้โหแม่งชนเลยอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหอะไร คนต้องส่งคลิปเข้าเพจเฮียขับรถแล้วแหละ เดี๋ยวจะส่งเข้าเพจ <laughs> ไว้หรือถนนนะครับ ว่าต่อไปรายต่อไปน่าจะเป็นผมนี่แหละ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหลุดแท็ก ดีอะ traction 3
รถที่เอาทางตรงกับใครไม่ได้เลย
ก็รถที่นายเซ็ตมาแปลกกว่าเขาอะ โอ้ย เขาเบรกกันแทบจอดเลยคันนี้ มา slipstream ครับดูดตูดนะครับภาษาชาวบ้านคือดูดตูดนะครับภาษาทางการคือ slipstream ปาดซ้าย
Car on the right.
เย็ด
Got the lead. Personal fastest lap.
ได้ fastest lap ด้วยว่ะพี่ ผมอะ
Clear on the right.
ไปไปไป
โอ้โหมีคนปักตรงด้วยอ่ะ
ไปไปไอ้ลูกโป่งหุยหุยหุย
เฮ้ยแต่เขาให้แซงว่ะแจวแจว
อ๋อเขา
มีมารยาทกว่าพวกคนขับ
รู้ว่า
F1 บางกลุ่มที่
เฮ้ย พวกต่างชาติอะ
ใช่
ไอตี้นั้นอะไอตี้ต่างชาติตี้นั้นอะ ไอตี้ที่เราโดนกันอะ ไอตี้ที่มันชื่อตี้ละมุดอะ ไอพวกต่างประเทศอะ
ลำไยปะ
เออ
เราบนลำไย
เฮ้ยไปแล้วข้างหน้า ชิบหายแล้วเอ็นเด็กหมุนไปแล้ว เกมนี้มี damage นะครับทุกคนก็แต่มันไม่ได้ถึงร้ายแรง ลิ้นเป็นอะไรวะ มันก็มี damage ตามภาษารถทั่วไปครับก็เหมือนที่เราดูของจริงเวลาแข่งซึ่ง ที่ผมพูดไปเนี่ยผมก็ไม่เคยดูหรอก เอ้ย มันก็มีอะถ้าเฉียวๆก็เป็น light damage แบบ damage เบาๆแต่ถ้าชนปั้ง
ต้องพูดว่ามันเป็น body คุมโครงรถมากกว่า
อ่า
อย่าง F1 มันเป็นแบบเปลือยๆไงมันก็เลยทำให้ damage เยอะกว่า
โอ้โหถูกนึกว่าจะแบบตบมุกแบบมันเปลือยๆมาทำให้เรามีอารมณ์เนี่ยโอ้โหใช่เลยเมื่อกี้
โอ้โหกำลังได้สาระเลยคุณเล่นอะไรเนี่ย ช่องคุณได้สาระมั้งมันเนี่ย
ไม่มีครับ
Yellow flag in sector 3.
เราคือ เราคุณต้องเข้าใจว่าเราจะไม่ wannabe เป็นคนมีสมองจริงๆเพราะเราไม่มีสมอง
อ๋อ โอเค
Falling behind the car in front in sector 2.
ไม่ใช่เรา ไม่มีสมองแต่เราทำ act พูดออกทีวีตลอดเลยว่าเฮ้ยผมมีสมอง84,000เซลล์
อันนี้ว่าลุงแถวไหนอ๋อ
ไม่หมายถึงตัวเอง จริงๆก็ลงแถวบ้าน ที่แบบว่ากทมเนี่ยนี่ก็กำลัง อารมณ์ไม่ค่อยดีช่วงนี้ หรือเขาอารมณ์ไม่เคยดีอยู่แล้ววะพี่
เขาน่าจะเรียนมาหนักอะ
อ๋อฝึกมาโหดนะฝึกมาโหด โตมาเลยอยากใช้วิชาที่เรียนมาโอเคเข้าใจ ผมว่าขับมันก็เหนื่อยนะแต่ผมว่าเราพูดเยอะเนี่ยเหนื่อยกว่าเยอะเลย ก็หาซื้อได้นะครับบน Steam นะครับถ้าเผื่อใครถามพี่โหลดที่ไหนซื้อได้ครับ Steam ครับตอนนี้ลดราคาอยู่ ซึ่งตอนคลิปลงก็คงจะหมดลดราคาไปแล้วแหละ อาจจะมีภาคใหม่ออกมาแล้วด้วย โอ้ย อ๋อใช่พูดถึงภาคใหม่นึกถึง The Crew 3เห็นยังพี่บัม
เห็นละ
ข่าวมา แต่ถ้ามันจะเป็นแนว arcade จ๋าๆงั้นก็ไม่ไหวว่ะผมว่าเกมมัน
พี่ไม่ค่อยชอบเล่น
จ๋าเกินไปแต่ชอบตรงที่ map มันใหญ่อะแหละ โอ้ยโอ้ยบาน โอ้โหโอ้โหผมเห็นนะเมื่อกี้อะ ไม่มีคำว่าเหยียบเป็กอะเอานอกเป็กแล้ว เต็ม steam เลยเมื่อกี้
อืม
ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเขาเผื่อเขาไม่เห็นคลิปนี้กันแล้วเขาจะมารุมกระทืบผมไม่เอาไม่เอา เฮ้ยโอ้โหเขาเปิดคันเร่งโคตรดีอะพี่ น่าจะคนไทยครับทุกคน จ๊ะเอ๋ตัวเอง เฮ้ยแต่รถผม
โค้งแบบเอาจัดเลยแต่ทางตรงโดนแดกเลย
<laughs> รถผมทางตรงโคตรแรงอะ เกมนี้มันจะแข่งเป็นนาทีนะครับ ไม่ได้แข่งเป็นรอบอะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าเหมือน F1 แข่ง30รอบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ระบุไว้แต่คือเป็นนาที ซึ่งถ้าเราวิ่งตอนนาทีสุดท้ายก็จะเป็นไงวะ ตอนที่มันนาทีจะหมดแล้วครับทุกคนมันจะขึ้นว่า Final Lap เตือนจอเราด้านซ้ายที่ของผมเนี่ย ก็เหมือนว่าเวลาหมดแล้วก็อีกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วครับคุณสกาย
โอ้โห โอ้โห พี่ไม่เห็นเมื่อกี้แล้วผมยกล้อ
อย่าบอกว่าปีนเป็ด
ใช่ ยกเลยอ่ะ คือมันบานออกไปไงตอนจากจะกลับเข้ามาขี่บนแท็ก โอ้ยเมื่อกี้ แหมเมื่อกี้ถ้าโลเพนะเมื่อกี้แบบผมน่าจะไส้ทะลักแล้วอ่ะ โหอันดับตกควบเลยพี่ ตกมาอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
เจ็ด
แต่เขายังบู๊กันอยู่ข้างหน้า3คันอ่ะผมว่าโอกาสที่ผมจะเข้าไปถึงก็น่าจะมีมั้ง ลด traction ก่อนเอาจริงละเอาจริงละเข้าโหมดเอาจริงละ เออ ที่พูดเยอะไปหน่อยไงพี่เลยเสียสมาธิ
เอ๋
เออ ไม่เป็นไรยังมีอีก10นาทีอีกครึ่งทางการแข่งขัน เพื่อผมจะ comeback ได้ โหที่หนึ่งไปโคตรไกลอ่ะ ที่หนึ่งหรือที่โหลวะเนี่ย ผมว่าคงเป็นที่โหลแหละ นั่งเดินใน map
We are at the halfway mark, still a long way to go.
Halfway into the race โอเค Understood เฮ้ยตอนนี้เข้าสวยโถ โอ้ยท้ายไหล
โอ้โหรถผม
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วล่ะ
สไลด์ครับอันเดอร์
Undertaker แล้วก็จะมีจอห์นซีน่า มีเดอะล็อก เฮ้ย
อันนี้คุณพูดไปเรื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
แน่นอนครับ ผมรู้จักรายการต่อคำนะครับโอ้โหเขาฉีกไปเลยอะพี่ที่สี่อะ อ๋อสองคัน ชื่ออะไรวะเนี่ย ซินเวีย เหรอซินเวียกับไดซุเกะ ข้างหน้าผมเป็นคันเดิมนะครับทุกคนอาจจะไล่เขาให้ทันนะครับ แล้วเกมนี้นะครับทุกคนที่มันดีกว่าอย่างหนึ่งคือคนให้มองเลขบนขวาบนของจอนะครับมันก็จะมีคือค่าต่างๆที่บอก ซึ่งหลักๆที่ต้องมีก็คือค่า HA นะครับหรือ Safety Rate นั่นเอง ก็มันจะเป็นการคัดสรรผู้เล่นอ่ะอารมณ์เหมือนถ้ายศไม่ถึงก็ห้ามเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือ Safety Rate เนี่ยจะได้มาก็คือตามชื่อเลย Safety Rate ก็การขับขี่ปลอดภัยอ่ะ เออ ถ้าแต้มน้อยก็ไปก็เล่นห้องที่แบบเขาเล่นกันดีๆไม่ได้นะครับก็แนะนำว่าสะสมให้เยอะจะได้เจอแต่คนขี่เล่นดีๆนะทุกคน
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับ
ชนอย่างนี้ โอ้โห
แตกป่ะ
ไม่แตกแต่แบบขี่กันแย่จัด ขี่กันแบบกะเอาพุ่งเลยอะ
<laughs>
คือข้างหน้าเป็นทางเลี้ยวนะแต่ยังดันเข้ามาอยู่อะแล้วตัวเองก็หลุดกันออกไปอะ
สุดจัด
โคตรไม่เข้าใจ
อุ้ยเกือบหมุนผมดีนะดึงทัน คงจบตรงนี้แหละอันดับเรา
ขอดับ
อันดับ7
กูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เอาเป็นว่าไปคุยกับล่ามมะม่วงแล้วกัน
เหลือลากผมง่วง โอ้ยมี16คันเหลือห้องนี้
ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าเย้ย
เย้คำคม บายอักษร โอ้ยบาน ห่างข้างหน้าอยู่3วิเลยอะจะเอาอะไรไปไล่วะเนี่ย ข้างหลังก็ห่างไป2วิกว่าเหมือนกัน
โอ้ วงวิงผมแตกหมดอะ
<laughs> ไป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  เฟสแลบผม5.2.0เฮ้ยเฮ้ยบาน โอ้ว่าแต่มองเวลาเรียบร้อยเลยโค้งหนึ่งเอ้ยไอ้เหี้ย ใครสอยมาวะน่ะ barrier กระเด็นอยู่กลาง track เลยโค้งหนึ่งโค้งสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหว traction 2 traction 3ดีกว่า เหมือนคันข้างหน้าเขาช้าลงครับทุกคน เพราะว่าเวลาเราก็ช้านะเนี่ยบวกจากเดิมตั้ง1วิ เพราะว่าข้างหน้าช้าลง หรือเปล่าวะหรือคิดไปเอง โอ้เอ้ย อย่าหาปีนเป่งนะครับไม่ใช่ F1 นะครับไม่ใช่ Formula 1นะช่วงล่างอะ เอ๊ะเห็นแล้วรถคันข้างหลังมาแล้ว โอ้นี่ก็วิ่งมา7รอบแล้วเนี่ย8รอบ ท้ายสุดตานี้แล้วผมไล่ไม่เข้าเลย
เราแข่งกับนักแข่ง
เรียกว่า pro player
เรายังระดับซุปเปอร์ตีนไก่อยู่เลย
<laughs> ซุปเปอร์ตีนไก่อร่อยไหมพี่ต้องร้านต้องเจ้าไหน
ฮะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ต้องเจ้าไหน
พี่ไม่ได้กินนะดิ
กำ
ชอบกินตีนคนมากกว่า
โอเค เลย
Yellow flag ahead, watch out.
เฮ้ย yellow flag ตรงไหนวะ
There's a slow car up ahead.
เขาบอกมี slow car overhead ไหนวะ ขอให้มัน damage เราจะได้ไล่ได้
อุ้ยอุ้ย
พี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เซลล์ โอ้เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นครับ
เรียบร้อย
ไหนวะ อ๋อเห็นละ หักปะเผาล้อหักปะ
ไม่อะ จะต้องเข้าพิษอะโอ้โหน่าจะหัก โอ้โห หาแล้วอยู่ตั้ง ช่วงต้นสนาม โอ้ตอนนี้แบบขี่พวกอะไรเอียงกัน
<laughs> ชัวร์ดิ ถ้าพวงกลมก็ไปอย่างนะ
ป๊อปดิสแลบป๊อปดิ
เฮ้ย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 
Yellow flag, yellow flag, be
สแลบ
โอ้ย
careful there.
มีเบียดกันจนหมุนไปคันนึงว่ะพี่กระเด็นอยู่ในแท็กเลยอะเมื่อกี้ ไปครับไล่คนครับอีก3นาทีหรือประมาณ2รอบได้เราจะไล่ถึงคันหน้าหรือเปล่านะครับมาดูกัน เหลือ แค่ 1.8 วิแล้ว
Gaining on the car ahead in sector 1.
อันนี้เบรกอยู่เกินอีก เสียงเบรกนี่หอนไหมทุกคน อ๋อผมเห็นแล้วเศษซากที่พี่บัมทำไว้ อลังการ โอ้ย ไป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 ไล่อีกไล่อีก ไปอีกดิวะ ขับถึงพิษยังพี่
ไปละโค้งสุดท้าย
เออ ไปไปครับทำปั่นเอาจริงแล้ว จะได้พี่ตอนแรกไม่งั้นจบ top five หล่อๆไปแล้วผมอะแย่แย่แย่ โอ้ยไล่ไม่เข้าอ่ะพี่
Right, man, leader is on the final lap. Give it all you can.
Leader final lap แล้วอ่ะ โอ้ยบาง สุดขอบแท็กเลยไง เฮ้ยค่า RC ผมขึ้นเว้ย
ยาวไป1 นาที
เฮ้ยเห็นตัวใครข้างหน้าเอ้ย เอ้า
Yellow flag in sector 2.
ใครรัดโค้งหนึ่งวะเนี่ย โหชิบหายแล้วเจอเกณฑ์อยู่ข้างหน้าเลยพี่ผมจะรอดแล้ววะเนี่ย
โค้งหนึ่งมันชอบรัดนะ
เออ มามาครับผมเห็นตัวใครข้างหน้าแล้วอะใกล้มากๆอะ โอ้ยช่วงโค้งสู้ใครไม่ได้เลย เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย ไอ้ลูกพ่อเอาหน่อยหุยหุย
ช่วงสนามเนี้ยเขา ที่ว่าสนามเขาปรับจากแบบทางตรงแบบแรงมากอะเพราะทางโค้งมันแทบจะเบรกกันอยู่
ใช่ ใช่ แค่0.9อ่ะข้างหน้าโห ข้างหน้าพลาดหน่อย เฮ้ยนี่ยังพลาดเองเลยคราวนี้ไม่น่าแช่งเขาเลยเฮ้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 ย ยังอยู่พี่ เยอะไม่ต้องคิด เยอะ
The leader has finished the race.
ผมยังปลอดภัยอยู่พี่ครับ ขอไหลทับรถ จบที่8เหรอวะ เอ๊ะตอนแรกผมอยู่ที่7ทำไมผมตกมาที่8วะ ทั้งที่ไม่ได้มีใครแซงผมไปอ๋อ มันมีคันลัดแท็ก อ๋อผมรู้แล้วใครพี่ หนิ่ง <laughs> เดินบวกไป60วินะ
Right, mate, race is over.
เย
Good job. You did the best you could.
้
Take it easy in the end lap.
ชนะแล้วเย้ ขอบคุณแฟนๆนะครับเย้ รถหลังมาเนี่ยหันไปมองก่อน โอเคไม่มีไม่มี หลังซ้ายอ่ะ อ๋อโอเค เย้จบที่7ว่ะสรุปแล้วจบที่7เย้ น้ำมันหมดพอดีเลย เย้ แต่มันมีคนมีเพนัลตี้อยู่ไม่รู้ผมจะได้อันดับหรือเปล่าแต่ช่างมันเถอะ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง SKY NAMPAN นะครับ แล้วก็ JK Academy เป็นใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่เห็นเลยในเลสนี้นะครับ ก็ช่างเขาเถอะครับ ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปหานะ
เอ้ย
ไม่ต้องไปพิมพ์หานะ JK Academy ใน Facebook ก็ไม่ต้องไปพิมพ์หานะ
โอเค ได้
เนี่ยไม่ต้องทุกคนไม่ต้องพิมพ์หานะครับ JK Academy eSport นะครับ ทุกคนมาอย่าหานะ
ถ้าอยากรู้ว่า JK Academy มีอะไรกดดูใต้คอมเมนต์นะครับ
ครับ เดี๋ยวเขาจะไปเม้น อยู่นะครับ
Green light, green light. Go, go, go.
โอเคครับ ไปเจอกันครับผม โอ้ย เมื่อย เขาออกกันหมดตี้เลยพี่